สวัสดีค่ะ น้องใบเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่เอาของมาส่งนะคะคินเน่เอสรอบสองแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ่า หลังจากที่ทานคินเน่เอสรอบที่แล้วที่เราสั่งซื้อกับพี่ไปเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าน้ำหนักลดลงเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็แบบหุ่นเพรียวกระชับดีค่ะ
อืมก่อนก่อนเริ่มทานน้ำหนักเท่าไหร่คะน้องเฟิร์น
ก่อนเริ่มทานก็น้ำหนัก หกสิบ กว่าค่ะ
ตอนนี้ลดเหลือเท่าไหร่คะหลังจากทานไปห้ากล่องเนาะรอบที่แล้วเราสั่งไปห้ากล่องเนาะ
ใช่ค่ะลดไปประมาณ
อืม
สิบ กว่าโลได้ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่
อืม
ห้าสิบ แล้วค่ะ
แล้วทำไมรอบนี้ถึงสั่งเซ็ตล้มช้างเพิ่มคะ
เพราะเห็นว่ามันทานดีแล้วก็ทานง่ายด้วย แล้วก็ไม่โยโย่ด้วยค่ะปกติก็แบบเป็นคนทานจุกจิกอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ชอบปาร์ตี ชอบดื่มเหล้าดื่มเบียร์ด้วย แล้วก็มันบวมง่าย ก็เลยทานตัวนี้
อ๋อค่ะอ่ะตัวนี้ก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของการคุมหิวอิ่มนานขึ้นเนาะแล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญที่มันดีขึ้นใช่ไหมคะก็เลยติดใจใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้ได้ข่าวว่าเพื่อนๆจะแบ่งไปทานด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพื่อนทักเยอะเลยว่าแบบหุ่นดีขึ้นนะ ไปทำอะไรมา อย่างเงี้ย เราก็เลยแนะนำว่าตัวนี้เลย
อ๋อ โอเคค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ